โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีนะผมพี่น้องทุกคนด้วยนะผมก็วันนี้นะผมพี่ก็อยู่ในเว็บ Good ID Shop นะทุกคนก็สำหรับน้องคนไหนนะที่อยากได้ ID งบหลักสิบนะผมที่ ได้นะผมก็ มีปืน7แล้วหรือเป็น ID ตึงๆที่ราคาหลักสิบเองนะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูนะทุกคนก่อนอื่นนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะทุกคนแล้วก็วันนี้พี่มีคนมาแจกเหมือนเดิมนะทุกคนแล้วก็ ไปมาดูวิธีการสมัครกันเลยดีกว่าครับทุกคนนะสำหรับวิธีการสมัครนะผมก็ง่ายๆเลยนะผมทางด้านบนนะผมจะเป็น user นะครับผม แล้วก็บรรทัดที่2กับบรรทัดที่3นะผมจะเป็นรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะทุกคน <coughs> นี่ครับผมก็ กดสมัครสมาชิกไปได้เลยนะครับทุกคนนะนี่ครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็เข้ามาหน้าเว็บนี้ นี่ผมก็จะเป็นการนี่เลยครับผมฉลองเปิดเว็บใหม่เติมครบ199มีสิทธิ์ลุ้นหัวข่าวนะครับผมก็ นะ นี่ก็จะเป็นยอดเติมต่างๆนะครับผมตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีจำนวนบอกด้วยนะครับผมตามนี้เลยนะก็เดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปดูในร้านโคตรคุ้มนะทุกคนนะ ก็นะฮะ จะเป็นอะไรครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมก่อนอื่นนะผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็โอเคเดี๋ยววันนี้นะผมพี่จะพาทุกคนนะครับผมมาดูเป็น ID สายนักแข่งนะครับทุกคนนี่ฮะสายนักแข่งเลยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปดูนะทุกคนก็ก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราไปเติมโค้ดกันก่อนนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้โค้ดนะครับผมก็ใส่ตามพี่ได้เลยนะครับ ใครได้โค้ดเท่าไหร่ก็บอกกันด้วยนะทุกคน นี่ฮะ นี่ครับผมพี่ได้8นะทุกคนสำหรับใครที่ ได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์ด้วยนะผมอาจจะได้100ก็ได้นะทุกคนแล้วแต่นะครับทุกคนอาจจะได้นะ แล้วก็วิธีการเติมเครดิตเว็บนี้นะผมก็จะเป็นการเติมแบบ2ขวัญนะครับผมใครที่เติม2ขวัญไม่เป็นนะครับก็สามารถดูคลิปตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่ฮะ คลิปตรงนี้สามารถกดดูได้เลยนะผมแล้วก็ลิงก์ก็ใส่ตรงนี้เนาะ แค่นั้นนะครับผม โอเคทุกคนนะผมตอนนี้พี่ก็เติมมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวครับผมมาจัดกันเลยครับทุกคน โอ้ยตอนนี้เหลือ5ชิ้นเองนะทุกคน นี่ครับต้องรีบมาจัดแล้วนะทุกคนเหลือ5ชิ้นเองนะผมก็นี่ครับผมเป็น ID นะผมแล้วก็ password นะอยู่ตรงนี้เลยนะผมแล้วก็เข้า สู่ระบบด้วยเฟซนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูใน ID นะครับทุกคนนะว่าจะมีอะไรนะผมบ้างนะครับทุกคนนะไปดูกันเลยครับผม โอเคครับทุกคนนะผมตอนนี้นะผมก็อยู่ใน ID เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่นะผมก็ จะเป็น ID นักแข่งนะทุกคนก็จะเป็นกางเกง Red Light นะครับแล้วก็เสื้อนักแข่งนะครับผมแล้วก็มีหัวเป็ดด้วยนะทุกคนนี่ฮะ โคตรตึงครับผมแล้วก็จะมีนะครับ มีเป็นอันนี้นะทุกคนนี่ฮะ UMP ครับผม UMP level 7นะครับ ก็นะครับผมตึงๆเลยฮะมีท่าหัวใจด้วยนะครับ แล้วก็มีท่าปีกด้วยนะครับทุกคน ถ้าเราก็ได้นะที่อยากจะได้ดีแบบนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะทุกคนนะนี่ฮะตึงๆไปครับผม นี่ ปัง นี่ครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับใครที่อยากได้ดีนะผมก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปได้ทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับ